ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันแล้วนะคะ มาเริ่มที่บันเทิงไทยกันก่อนเลยค่ะ ใครที่อยากจะรู้นะคะว่าณเดชน์กับญาญ่าเนี่ยเขากุ๊กกิ๊กปิ๊งรักกันนอกจอจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้ห้ามพลาดแต่ก่อนอื่นค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตเรื่องราวความรักของซุปตาปากแข็งอั้มพัชราภากันก่อนดีกว่า
ปากแข็งไม่เลิกค่ะสาวฮอตตัวแม่อั้มพัชราภาแม้จะยอมรับว่าควงไฮโซหนุ่มแอมพิธานไปทำบุญวันมาฆบูชาที่วัดภาษีเจริญแต่ก็ยังไม่ฟันธงสักทีว่าเป็นหวานใจคนใหม่ค่ะ
ไปทำบุญก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ ที่ไปกันหลายๆคนนะ คืออ้ำเป็นคนที่ชอบไปหมู่คณะนะคะ คือสังเกตได้ค่ะ หมู่คณะจริงๆ เป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ ข่าวมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวพอไปเดินกับใครไปถ่ายรูปกับใครก็เป็นข่าวคนนั้นแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้อยากจะเปิดอะไรแล้วก็ไม่ได้ปิดบังอะไรก็ปล่อยให้ไปเรื่อยๆค่ะ
ส่วนคู่ขวัญณเดชน์ญาญ่าสงสัยจะอินกับฉากกุ๊กกิ๊กในละครที่เล่นคู่กันหลายเรื่องก็เลยมีข่าวเมาส์เล็ดลอดจากกองถ่ายออกมาให้แฟนคลับได้ตื่นเต้นกันว่าทั้งคู่กำลังซุ่มดูใจกันอยู่ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะว่า วงในขนาดไหนฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆผมกับน้องก็ทำงานด้วยกันเจอกันทุกวันอยู่แล้วครับคนอื่นก็อาจจะคิดไปได้ครับผมจริงแล้วก็ไม่มีอะไรครับ
จริงๆแล้ว <laughs> คือไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ คือถ้าเป็นแฟนกันก็ต้องบอกจากปากหนูกับพี่ณเดชน์ใช่ไหมคะก็ไม่ใช่ค่ะ
ด้านคู่สามีภรรยาป้ายแดงชายวิกกี้แม้หลังแต่งงานจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่แต่ดีกรีหวานก็ยังพุ่งปรี๊ดอยู่ค่ะเพราะทั้งคู่ผลัดกันดูแลกันและกันไม่ห่างเลยละค่ะ
จริงๆก็พยายามที่จะดูแลเขาเท่าที่เราสามารถทำได้ค่ะก็เข้าใจว่าช่วงนี้เขาทำงานเหนื่อยทำงานทุกวันพยายามที่จะหัดทำอาหาร ทำเครื่องดื่มทำสมูทตี้ทำไอติมอะไรอย่างเงี้ยให้เขาทาน
ขณะที่หนุ่มตีโตโน่เดอะสตาร์ที่เพิ่งพาคุณแม่ย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่ที่ขอนแก่นมาหมาดๆล่าสุดก็ทุบกระปุกซื้อที่ดินในบ้านเกิดให้คุณแม่อีก3ไร่ค่ะหวังให้ใช้ชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ
พอดีไปเจอที่ครับ เจอที่ที่หนึ่งสวย ก็เลย ซื้อให้ท่านอีก ที่ดินตรงนั้นก็มีต้นไม้มีอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมาะสำหรับที่แบบ เผื่อท่านชอบสวนชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะได้ทำเพียงแค่เราอยากให้คนที่เรารักยิ้มแค่นั้นเอง
ขยันทำงานทดแทนพระคุณแม่แบบนี้นะคะ Nine entertain ขอยกตำแหน่งลูกกตัญญูให้ไปเลยค่ะ
ไปแล้วครับพี่ขอบคุณมากครับ